ผมชื่อชัชวาลเจนวิชวงศ์มีลูกสี่คน
ลูกสี่คนนะคะ
ครับ
ลูกสี่คนนี้ได้แนะนำให้อาปารู้จักผลิตภัณฑ์เอเจลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แนะนำยังไงคะ
แนะนำว่าเล่นกีฬาเนี่ยมันแบบทานฮาร์ดแล้วเนี่ย มันจะมีหายเหนื่อยอาการหายเหนื่อย
แล้ว
แล้วก็จะมีปกปกปกติวิ่งเล่นกีฬา
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ที่แรกก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอะไรเลยฮะเพราะว่า
ค่ะ
เราไปเล่นกีฬาอยู่แล้วก็มันวูบไป
วูบยังไงอะคะ
มันแบบแบบคล้ายเหนื่อยเหนื่อยเลยแล้วแล้วมันก็ อ่าแบบหายใจจะไม่ออกฮะแล้วก็ไปรักแต่เขาก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอเขาบอกว่าเป็น
อืม
อ่าเป็นโรคหัวใจนะเขาว่างี้ ผมก็ไม่มั่นใจ ก็พาก็ลูกๆก็พาไปโรงพยาบาลอีกแล้วก็ไปเช็คอีกเขาบอกว่าเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
พอดีลูกชายเขาเลยบอกแนะนำว่ากินฮาร์ทเนี่ย มันช่วยให้พวกหลอดเลือดได้อะไรได้เนี่ยแล้วหายเหนื่อย
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอก็ บอกว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องรักษา อ่าต้องต้องต้องกินยาตลอดชีวิตเลย
จริงๆแล้วเนี่ยอาปาเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว เป็นคนเล่นกีฬาอยู่แล้วใช่ไหมคะเล่นเล่นอะไรคะ
ครับเล่นกีฬา เล่นกีฬาแบดมินตันนะ
เล่นนานไหมเล่นบ่อยไหม
เล่นเล่นนานและบ่อยมา
ตอนนี้ยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่ครับ
ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังเห็นนะคะ ว่าคนที่เล่นกีฬาเนี่ยในเรื่องของหัวใจเนี่ยก็จำเป็นต้องดูแลไม่ใช่ว่าออกกำลังกายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็นี่แหละผมก็ชะล่าใจว่านึกว่าเล่นกีฬาแล้วมันจะไม่เป็นโรคหัวใจ
อืม
นะแล้วก็พอดีพอไปหาคุณหมอเสร็จคุณหมอบอกว่า อ่าให้ยามาทานแล้วก็พอดีลูกๆก็แนะนำให้ทานฮาร์ท
ค่ะ
แล้วผมก็ทานมาตั้งได้สักประมาณห้าเดือนน่ะ
เป็นไงคะ
แล้วก็มันดีขึ้นฮะแล้วก็ไปตรวจสุดท้ายเนี่ยไปตรวจที่รามารามาบอกว่าที่เป็นหัวใจเนี่ยไม่เป็นแล้วฮะ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ทานฮาร์ทอยู่ตลอดแล้วก็ ทานโอมิอีกตัวหนึ่งฮะเอามาผสมกัน
ตอนนี้สุขภาพ
สุขภาพดีขึ้นนะฮะแล้วแล้วก็เล่นกีฬาได้แล้วเล่นแบบด้านได้ครับ
แรง ก็อยากจะฝากให้ปาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าอายุเราขนาดนี้ตอนนี้ปาอายุเท่าไหร่คะ
อายุหกสิบหกหกสิบสามฮะ
ควรจะดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
ก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ต้องต้องทานอีเจลเนี่ยนะฮะคือฮาร์ทเนี่ยนะฮะกับอูมิ และจะมีหน้าตาสดใส แล้วก็ เล่นกีฬาจะไม่เหนื่อยฮะ แล้วก็แข็งแรงฮะ
เพราะว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ
ครับผม
ก็อาปาก็มีอะไรนะเอกสารทางการแพทย์ไหมคะว่าหัวใจเป็นยังไง
มีฮะละโรงพยาบาลรามาเขายืนยันมาแล้วฮะ
ตอนนี้
ครับไปเช็คครั้งสุดท้ายฮะ
ปกติแล้ว
ครับปกติฮะ
โอ้โหโชคดี